สำหรับตำลาวนะครับเอาตำลาวก่อนท้ายคลิปจะเป็นรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีตำไทยและตำลาวของพ่อลึกลับมาฝาก FC นะครับผมหรือว่ามาแบ่งปันให้กับ FC ได้พิจารณานะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับหลังจากที่พ่อลึกลับนี่บ่ได้ปล่อยมานี่เป็นเวลากันเกือบปีนะครับผมอันนี้แอดก็เลยติดต่อไปนะครับประมาณต้นเดือนนะครับพอมันก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวจะคัดย้อนหลังให้นะครับเดี๋ยวสิคัดย้อนหลังมาให้นะครับสิให้ FC เอาไปเบิ่งกันเพื่อนๆก่อนนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้มากก็ถือว่าถูกใจเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าชอบเลขวิ่งของพ่อลึกลับนะครับพ่อลึกลับนี่วิ่งมานี่งามอยู่นะครับวันที่แล้วนี่แอดวิ่งไปตัวไหนไม่รู้มันมี2ตัวแต่แอดเขียนแค่ตัวเดียวนะครับเลข0แอดบ่ได้เขียนลงให้นะครับสำหรับวิ่งนะครับใครดูในคลิปน่าจะรู้นะครับผมว่าแอดวิ่งตัวไหนสำหรับงวดนี้ผู้ใดอยากได้เลขวิ่งแอดก้าเดี๋ยวแอดสิคาดให้นะครับผมเดี๋ยวได้พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับเลขวิ่งเอาไป2ตัวหรือว่าตัวเดียวก็ได้นะครับผมบางงวดมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเอารัฐบาลไทยก่อนนะครับเอารัฐบาลไทยก่อนนะครับผมจะอ่านให้ฟังก่อนค่อยสิให้เบิ่งนะครับมันสิเร็วเกินไปนะครับเดี๋ยวเร็วเกินไปนะครับ1นาที2นาทีโอ้โหเห็นตัวเลขและแอดก้าหลังๆบ่เบิ่งแอดแล้วบัดทีนี้หลังๆไม่ดูแล้วได้แนวทางก็ออกหมดเลยนะครับผมถ้ามีเวลาฝากดูให้จบด้วยนะครับผมดูคลิปให้จบอย่าเลื่อนผ่านนะครับผม <coughs> สลัดตำลาวนะครับเอาตำลาวก่อนท้ายคลิปจะเป็นรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปของพ่อลึกลับให้ฟังด้วยนะครับ FC บางท่านอาจจะเป็น FC ใหม่อาจจะบ่รู้จักพ่อลึกลับนี่เคยปล่อยแนวทางแบบโอ้โหตำลาวแล้วก็อะไรอีกจำวันของพ่อลึกลับนะเข้าแบบยาวมาแล้วนะครับประมาณเดือน2เดือนนี่เขาลวดเลยนะครับอันนี้คือมาใหม่นับใหม่นะครับไม่ต้องไปว่าถึงอันที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้คือนับใหม่งวดแรกวันแรกนะครับสำหรับตำลาวนะครับตำลาววันที่30มิถุนายน2568นะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับเลขวิ่งนะครับวิ่งมีแค่ตัวเดียวนะครับวิ่ง1นะครับ วิ่ง1นะครับคือตัวเด่นคือ1นั่นแหละนะครับผมสลับ3ตัว7 1 8นะครับ7 1 8แล้วก็80นะครับ718 80 FC ท่านไหนที่จำได้นี่แหละของพ่อลึกลับแบบสไตล์นี้เลยล่ะนะครับจะมี3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง นะครับผม3ตัวบนก็ไปตัดเล่นนะครับ ยืนไว้ที่1นะครับก็คือ ก็จะมีถ้าตัดออกจาก7 1 8ก็จะมี ติด1ก็จะมี17ที่ติด แล้วก็18นะครับที่ติด1นะครับผมเอาล่ะ นะครับก็จะมีตัวที่เน้นมานะครับตัวที่พ่อลึกลับว่าเด่นๆเลยก็เคยจะมีแค่ชุดเดียว บนชุดเดียวแล้วก็ล่าง1ชุดนะครับเอาบ่ว่าหลาย เอาเบิ่งเลย อันนี้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางประเดิมวันแรกออก3ตัวนะครับ บางวันนะครับบางวันพ่อลึกลับจะฝากให้แอดก้าซื้อถ้าวันไหนที่พ่อลึกลับฝากให้แอดก้าซื้อวันนั้นนะ เตรียมโตเลยครับเตรียมตัวเลย เคยถือกับพ่อลึกลับ3ตัวตรงมาแล้วนะครับถูก3ตัวตรงบนล่างถือมาแล้วพ่อลึกลับฝากแอดก้าซื้อให้พ่อน้ำแน่ พ่อได้ค่ากาแฟได้ค่า ของไส้มันว่า เพิ่นก็ซื้อไว้นะครับแอดก็หาให้ ครับหาซื้อให้ก็ได้น้ำกันนะครับถือน้ำกัน นะครับ ต่อไปรัฐบาลไทยนะครับผมย่อหลายๆ นะครับ รัฐบาลไทยนะครับพ่อลึกลับก็คัดมาให้แล้วจะมีวิ่ง2ตัว วิ่ง2ตัว3ตัว1ชุดแล้วก็2ตัวอีก1ชุดมีซ้ำนี่แหละ ของพ่อลึกลับ ก็ถือว่าบ่หลาย นะ ถือว่าบ่หลายวันนี้งวดแรกนะครับกจิซอไปหลายกจิว่าขี่คุยนะครับผมให้ FC เบิ่งก่อนก็ได้งวดแรกนะครับผ่านไม่ผ่าน น่าติดตามไหมก็ดูกันงวดแรกนะครับแอดเบิ่งแล้วนะ ไม่ตรงกับเลขดังและก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะครับผม ถ้าสมมุติของพ่อลึกลับออกก็คือนี่ของพ่อลึกลับถือผู้เดียว นะครับเพราะว่าดูแล้วนี่ มาแปด ปกติ เลขวันนี้จะมี5มี0พ่อลึกลับ กับมีอยู่5นะครับ มี5นะครับแต่ไม่ใช่50 5 9 5อะไรทั้งสิ้นคือ58นะครับ58มา58นี่แปลกนะครับเห็นตัวเลขเมื่อคืนนี้ พอส่งมาอุ้ยดึกมากนะครับ ดึกอยู่ ส่งมาดึกเหมือนกัน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเมื่อคืนนะครับก็เลยตื่นเช้ามาค่อยมาเฮ็ด นะครับค่อยมาทำคลิปตอนเช้าเอ้า สำหรับวิ่งวิ่ง 9 กับวิ่ง 5 วิ่ง 9 ตัวเด่นนะครับรอง 5 นะครับไม่บอกว่ามาบนหรือมาล่างแต่ดูแล้ว 9 น่าจะมาบน 5 น่าจะมาล่าง เบิ่งง่ายๆเป็นหยังคือว่าเบิ่งง่ายอ่ะเบิ่ง 9 ติด 3 ตัวบน 5 ติด 2 ตัวล่าง นะครับแอดก็บ่ได้ถามหลายดอกเพราะพ่อเพิ่นเว้า เป็นคนเว้าบ่หลาย นะครับ ล่าง 58 บน 89 2 ตัวตัดออกมาจาก 3 ตัวก็จะมี 38 39 89 นะครับสลับพ่อลึกลับ นะครับ FC มาใหม่กะสิบ่รู้หรอกพ่อลึกลับเป็นผู้ใดนะครับ เห็นหน้าปกคลิปโอ้ยบ่เบิ่งดอกบ่ฮู้จักจักมาแต่ไสมาแต่ไสแต่ FC บางท่านที่รู้จักพ่อลึกลับตั้งแต่นู้นสมัยที่พ่อลึกลับให้มาก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน นะครับ เป็นหยังเพิ่นก็เงียบๆช่วงหนึ่งคือโทรศัพท์พังแอดการ์ก็ซื้อไปให้แล้ว นะครับซื้อไปให้1เครื่อง นะครับเพื่อจะได้ติดต่อกันบัดนี้เพิ่นก็ยากงานยากน้ำไห้น้ำนาน้ำสวนเพิ่นเฮ็ดสะดวกสะดุ้งเฮ็ดหยังไปก็สิยากเพิ่นโทรไปบางเที่ยเพิ่นก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำก็บ่ติดบ่รับกันก็เลย บังเอิญต้นเดือนก็เลย สาธุโทรติดแน่เด้อก็เลย ปรากฏว่าโทรติดดีๆนะครับโทรติดก็ได้นัดหมายกันบอกว่า ปล่อยแนวทางนะครับขอพอปล่อยให้จักเดือนนึงนะ ครับผม หาเที่ยเขาหาเที่ยได้โชคก็สิพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลา ฝากไปให้ก็เรื่องสิละเอา นั่นแหละเราก็มีการตอบแทนนะครับพอลึกลับแปลงปันแนวทางมา เขาก็มี ถ้าได้โชคเราก็ ตอบแทนพอลึกลับเล็กๆน้อยๆค่าน้ำปูน้ำปลาไปก็ว่าสั้นไปเนาะ นะครับผมอ้าวสำหรับเมื่อคืนนี้กับฝันเลย แต่ฝันนี่มันเป็นดีอย่างก็ฝันจังซี่ ฝันว่ามีคนมาลักมอไซค์ ทะเบียน566ฝันว่ามีผู้ชาย นะครับแอดไปจอดเฮ็ดหยังสักอย่างนี่ล่ะ จอดไว้ ได้ไปแจ้งตำรวจด้วย ให้ตำรวจนำหาให้ ปรากฏว่าเขารถไม่คืน เอารถมาให้ เอารถกลับมาคืนเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยอย่าเอาเรื่องเอาเล่ากันไรเถอะก็เลยว่า ปาดเอาไปเป็นมือสองมือเนาะก็เลยว่าสิ ก็แจ้งตำรวจตำรวจก็นำตำรวจนำหาบ่ทันได้แต่เขาเอารถกลับคืนมาทะเบียน566หันออก599หรือว่า959เนี่ยโอ้โหแอดก้าได้อีกเลยนะครับผมได้อีกแท้ นะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้แอดซื้อไว้505 545 595ปรากฏว่าฝันเห็นมอไซค์ว่ามีคนมาขโมยมอไซค์ทะเบียน 566 ผู้ใดจะเอาไป มื้อนี้ก็เอาไปได้นะครับผม แต่แอดกาคิดว่า เอารถไปแล้ว566เอากลับขึ้นมาผมมันเป็น599แต่ว่า <laughs> นะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันนะครับเด้อนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับ ก็มีประมาณนี้ของพ่อลึกลับนะครับผม เอาผู้ใดอยากจัดแอดก็จัดได้นะ566 599นะจัดไปด้วย อาจจะได้รุ่นนะครับ ได้รุ่นแน่นอนนะครับ แต่ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทาง อย่าลืมว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าการเสี่ยงโชคนะครับ มันมีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันออกหรือไม่ออก อันนี้แอดมินก็เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ FC ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผมขอให้ FC มีโชคกันทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการนะครับผมสวัสดีครับ